ไปต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ เพิ่นได้มีการเปิดศูนย์นะคะ ปฏิบัติป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางในช่วงวันหยุดยาวนี้ค่ะ ศูนย์นะคะอำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ในฐานะที่เพิ่นนะคะ เป็นหน่วยงานอำนวยการด้านความปลอดภัยทางถนนของจังหวัด ได้มีการตระหนักในปัญหาดังกล่าว จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ โดยมีนายสนั่น พงษ์อักษรค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ เพื่อดำเนินการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้อย่างเข้มข้น ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน จนถึงวันที่ 17 เมษายน ภายใต้คำขวัญที่ว่า ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือนะคะ จากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ภายในงานมีกิจกรรมมอบหมวกกันน็อกให้กับผู้เข้าร่วมงาน มีการปล่อยขบวนคาราวานรถยนต์สำหรับการรณรงค์และป้องกันอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยทางจังหวัดกาฬสินธุ์เองค่ะ ก็มีการกำหนดช่วงดำเนินการอย่างเข้มข้นเลย กำหนดเป้าหมายในการดำเนินงาน เพื่อให้ประชาชนเดินทางสัญจรอย่างปลอดภัย และมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ การที่จะเฮ็ดให้บรรลุเป้าหมายนะคะ ก็ต้องมีการอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการดำเนินการตามมาตรการต่างๆ และแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้อย่างเคร่งครัดเลยค่ะ
ค่ะ บรรยากาศของแต่ละจังหวัดก็นะคะ เข้มข้นเรื่องของการควบคุมนะคะ
ค่ะ
การสัญจรในช่วงเทศกาล เพราะว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรด้วยความปลอดภัย แล้วก็ไปเฉลิมฉลองเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ